ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวมีความมั่นใจว่าได้แข้งรายนี้มาร่วมทัพอย่างแน่นอน เสือไทยสื่อดังของอังกฤษตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความมั่นใจว่าจะได้ราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟเฟิร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับฮอยลุนวัย 20 ปีที่ซัดไป 10 ประตูจากการลงเล่น 34 นัดให้กับอตาลันตากลายเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าของเอริค เทน ฮากในช่วงซัมเมอร์นี้และทางปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการจำนวน 60 ล้านยูโรให้อตาลันตาพิจารณาแล้ว แต่เชื่อว่าทางอตาลันตาต้องการ 70 ล้านยูโรถึงจะยอมปล่อยตัวทั้งนี้แม้ว่าแมนยูจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโรให้อตาลันตาพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวฮอยลุนเช่นกันแต่ทางปีศาจแดงมั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายเข้าเส้นชัยในดีลนี้ เพราะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วแถมตัวของฮอยลุนเองก็ต้องการย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูเพียงทีมเดียวดังนั้นเวลานี้ทางปีศาจแดงจึงกำลังเร่งเจรจากับอตาลันตาเพื่อตกลงค่าตัวกันให้ได้โดยเร็วที่สุด